สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeGuy BeStyle สำหรับคลิปนี้เรายังอยู่กันในช่วง BeGuy Eat กันอีกเช่นเคยครับ เราจะพาไปตะลุยกินกันที่ไหนต่อ เชิญรับชมกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ย่านฮิตอย่าง Dotonbori ครับ ย่านนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งบันเทิง และก็การสังสรรค์ครับ สองข้างทางเต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหารมากมายนะครับ และในย่านนี้นะครับยังมีร้านขายขนมทาโกยากินะครับ หรือว่าขนมครกญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นอาหารยอดฮิตประจำโอซาก้านะครับ อย่างร้านนี้นะครับ Takoyaki Juhachiban ครับ และตรงโซนนี้นะครับเป็นโซนของตึกนากาสะคุยดาเระนะครับ ที่มีมาสคอตคุยดาเระทาโร่อยู่ใต้ตึกนะครับ ซึ่งชั้นบนนะครับก็เป็นร้านซูชิซันไมนะครับ เป็นร้านซูชิชื่อดังของญี่ปุ่นนะครับ ร้านหนึ่งนะครับ ร้านข้างๆก็เป็นร้าน Little Osaka นะครับ ที่มีกุริโกะแมนอยู่หน้าร้านนะครับ และร้านนี้คินริวราเมนนะครับ หรือราเมงมังกรนะครับ และก็ร้านตรงข้ามจะเป็น Isomaru Suisan นะครับ ซึ่งสองร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่คนไทยนะครับ แนะนำให้มาลองกันบ่อยๆเลยนะครับ แต่เราทีมงาน BeGuy นะครับ จะพาไปในร้านที่คนพื้นที่นิยมไปกินกันแล้วกันนะครับ เพื่อให้ตรงคอนเซปต์ของ Flying for Finding กันสักหน่อยนะครับ ซึ่งร้านแรกของคลิปนี้นะครับก็คือร้านนี้เลยครับ จุงกิสะ American ครับ ก็ตามชื่อเลยครับ จุงกิสะเนี่ยคือ traditional Japanese coffee shop นะครับ ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านดังนะครับ อยู่คู่เมือง Namba โอซาก้าเนี่ยมานานมากเลย ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่หก เลยครับ เกือบ แปดสิบ ปีเลย ทางร้านเนี่ยพยายามจะคงรสชาติดั้งเดิมนั้นเอาไว้นะครับ บรรยากาศภายในร้านค่อนข้างดีนะครับ ตกแต่งด้วยสไตล์นีโอคลาสสิกนะครับ เหมือนเป็นโรงแรมสมัยก่อนนะครับ ผมไม่สามารถถ่ายออกมาให้ดูได้นะครับ เนื่องจากติดลิขสิทธิ์ของทางร้านนะครับ เขาให้ถ่ายแค่อาหารที่อยู่บนโต๊ะเราเท่านั้นนะครับ เมนูที่เราสั่งมากันในวันนี้นะครับ ก็มีน้ำผลไม้รวมนะครับ กาแฟ เค้กทีรามิสุ แล้วก็ฮอตเค้กนะครับ หรือว่าเป็นแพนเค้กเสิร์ฟกับถั่วแดงราดไซรัปนะครับ รสชาติถูกปากดีครับ แวะมาลองกันนะครับ เราจะพากันไปต่อในร้าน local อีกร้านกันนะครับ ตอนนี้นะเป็น Dotonbori ด้านที่ติดอยู่กับ Namba นะครับ ยังไม่ทันย่อยนะก็มาถึงซะแล้วนะครับ กับร้านนี้เลย Arabiya Coffee นะครับ ร้านนี้เริ่มเปิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง นะครับ เก่าแก่ไม่แพ้ร้าน American เลยครับ ร้านนี้เนี่ยขายกาแฟเนลดริปนะครับ โดยจะเลือกเมล็ดกาแฟเนี่ยมาจากโซนอเมริกาใต้นะครับ เช่นบราซิลหรือโคลัมเบียนะครับ เป็นร้านเรโทรคาเฟ่นะครับ บรรยากาศเหมือนกลับไปอยู่ในสมัยก่อนเลยนะครับ บรรยากาศค่อนข้างสบายครับ คุณ master ของร้านเนี่ยบรรเลงทำเมนูเองกับมือทุกอันเลยนะครับ เราสั่งมาหลายอย่างมากเลยนะครับ ก็มีทั้ง Brazil Coffee นะครับ café au lait coffee jelly พุดดิ้ง แล้วก็ French toast maple syrup ครับ รสชาติอาหารค่อนข้างดีเลยนะครับ แนะนำให้แวะมาลองนะครับ ย้อนกลับมาบริเวณชินไซบาชิครับ ในช่วงค่ำคืนเนี่ย ร้านอาหารเปิดดึกกันเยอะมากเลยครับ เราจะพามากินร้านอาหาร local กันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งก็คือร้านนี้นะครับ ร้าน Meijiken ครับ Meijiken ขายอาหารสไตล์ตะวันตกผสมกับความเป็นญี่ปุ่นหรือโยโชคุครับ ร้านนี้ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองห้า นะครับ ก็เป็นที่นิยมของคนท้องถิ่นเป็นอย่างมากนะครับ ร้านนี้เนี่ยจะเปิดอยู่สองรอบนะครับ ก็คือรอบมื้อเที่ยง และก็มื้อเย็นครับเมนูที่ร้านมีหลากหลายมากเลยนะครับ ที่สำคัญมีเมนูภาษาอังกฤษด้วยครับเราลองสั่ง appetizer นะครับ มาเป็นซุปหัวหอมนะครับ กับซุปข้าวโพดครับ อร่อยมากทั้งคู่เลยครับ ตัว main course นะครับ เราสั่งเมนูแนะนำนะครับ ก็คือเซตโอมูไรซ์หรือข้าวห่อไข่กับคุชิคัตสึเนื้อนะครับ ตัวไข่เนี่ยจะราดน้ำเกรวี่ของทางร้านมานะครับ ส่วนตัวข้าวของทางร้านเนี่ยจะมีความแฉะนิดๆนะครับ แต่ก็โดยรวมแล้วเนี่ยอร่อยหมดทุกอย่างเลยครับ Main course อีกอันที่สั่งมานะครับก็คือ pork chop นะครับ ก็ได้มาสองชิ้นเลยครับ แล้วก็ในเซตเนี่ยจะมีตัวสปาเกตตี้แล้วก็มีสลัดมาให้ด้วยนะครับ ลองแวะกันมาได้นะครับ แนะนำเลยครับ มาต่อกันที่ย่านเทนจินบาชินะครับ ที่นี่เนี่ยมีช้อปปิ้ง arcade ขนาดยาวที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะครับ โดยจะแบ่งเป็นส่วน หก ส่วนนะครับ เป็นบล็อกที่หนึ่งจนถึงบล็อกที่หกนะครับ รวมระยะทางทั้งสิ้นประมาณ สองจุดหก กิโลเมตรครับ ระหว่างทางนะครับก็เจอร้าน โคโรเกะ โครเก้นะครับ เป็นร้านโครเก้ของคุณฮิโรชิ ทาคิกาวะนะครับ นักแสดงตลกชื่อดังนะครับ ซึ่งแกเป็นที่รู้จักในนามของโคโรเก้นะครับ โครเก้ของที่ร้านนะครับมีหลายรสชาติให้เลือกนะครับ แล้วก็มีลายเซ็นของคุณโคโรเกะด้วยนะครับ ผมเลือกเป็นโคเก้กะหรี่เนื้อนะครับ ร้อนๆอร่อยดีครับ ขอแวะที่แลนด์มาร์คสำคัญนะครับ อย่างศาลเจ้า Osaka Tenmangu นะครับ ศาลเจ้านี้นะครับ เป็นที่สักการะบูชาเทพเจ้าแห่งปัญญา สึกาวาระโนะมิชิซาเนะนะครับ เป็นนักปราชญ์ที่มีชีวิตอยู่จริงในสมัยเฮอันนะครับ หรือเป็นที่รู้จักในฐานะเทพเทนจินครับ นักเรียนและนักศึกษาญี่ปุ่นนะครับ ก็จะชอบมากราบไหว้ขอพรเกี่ยวกับการเรียนและการสอบต่างๆนะครับ ยิ่งช่วงมีการสอบใหญ่ๆเนี่ยศาลเจ้าเนี่ยคนจะเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งช้อปปิ้งอาร์เคดแห่งนี้นะครับ ก็ถูกพัฒนามาจากเส้นทางที่ใช้เดินทางไปนมัสการเทพเจ้าแห่งปัญญานี่แหละครับ ในปัจจุบันนะครับช้อปปิ้งอาร์เคดแห่งนี้เนี่ยประกอบด้วยร้านค้า ร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ต่างๆมากกว่า แปดร้อย ร้านเลยทีเดียวนะครับ ระหว่างทางนะครับบริเวณบล็อกที่สามนะครับ เราเจอกับร้านโดนัทน่ารักน่ารักอย่าง Hara Donuts นะครับ ก็เลยขอแวะเข้าไปหาอะไรกินเล่นสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ทางเราเนี่ยสั่งโดนัทง่ายๆมากินนะครับ ก็พอใช้ได้ครับ ระหว่างทางนะครับก็พบกับร้านอาหารและก็ร้านค้ามากมายเช่นเคยนะครับ คนก็เริ่มจะคึกคักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ที่ Tenjinbashi นะครับก็ยังมีร้าน Isomaru Suisan ด้วยนะครับ ร้านนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ มันจะมีเมนูเด็ดอย่างมันปูย่างนะครับ ถ้ามีโอกาสลองแวะมานะครับ สาขาไหนก็ได้ครับ อร่อยเหมือนกัน และแล้วเราก็เดินมาถึงร้านเป้าหมายของเรานะครับ เป็นร้านแกงกะหรี่ชื่อดังของย่านนี้นะครับ ก็คือ Authentic Curry Cardamon ครับ ร้านนี้คนรอกินเยอะมากเลยนะครับ ก็ใช้เวลารอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ได้เข้าไปกินนะครับ ร้านนี้นะครับเขาจะมีเมนูเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ จะมีแกงกะหรี่ดังประจำชาติต่างๆวนมาตามเทศกาลของร้านเขานะครับ แต่วันนี้นะครับผมสั่งมาเป็นเมนูข้าวแกงกะหรี่เนื้อวากิวนะครับ แกงกะหรี่ของร้านนี้นะครับจะออกไปทางเหนียวข้นนะครับ กลิ่นเครื่องเทศเนี่ยมาเต็มเลยครับ รสชาติดีมากๆเลยครับ เนื้อหั่นชิ้นมาค่อนข้างใหญ่แต่นุ่มมาก กินแล้วอารมณ์ดีมากเลยครับ บอกเลยครับ คุณภาพคุ้มค่าต่อการรอจริงๆครับ ใครที่ได้มีโอกาสมาที่ Tenjinbashi นะครับ ขอให้แวะมาที่ร้านนี้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรารวบรวมร้าน local เป็นส่วนใหญ่ หวังว่าทุกท่านจะชอบนะครับ คลิปต่อไปเราจะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ